ดูเงาเขาจะ โอ้สวย ไปอีกแบบนึงเลยจ้ะ ต้นไม้มันใจใหญ่จังผมเป็นชื่อเมืองเก่าตั้งหลังยานี่อีก เยอะแยะมีต้นไม้ก็เก่าเก่าแก่คุณ อืมคักนะจ๊ะเนาะ สวยๆ นี่ครั้งแรกก็บอกก่อนนะจ๊ะย่าครั้งแรกที่มาเมืองนี่ แต่ก่อนเห็นแต่เขาว่า ตลาดเก่าตลาดอะไร เมืองเก่าเมืองแก่ ก็เลยไม่เข้าใจคิดว่าจะชื่อจะ นั่นเฉยๆที่ไหนมันเป็นไอ้ ที่ว่าแต่ก่อนตลาดอยู่นี่อะไรประมาณน่ะเนาะ ทีนี้ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ทางอีกฝั่ง สะพานนู่นอีก ย้ายไปอยู่ฝั่งนู่นก็เลย ตอนครั้งแรกที่ย่าถ่ายทำคลิปให้ก็ที่ แถวนั้นแหละจ้ะอยู่ฝั่งนั้น ตอนนี้พวกย่าขามสะพานมานี่สะพาน พวกย่าขามมานี่สะพานจ้ะได้เห็นไหม ทุกคนได้เห็นไหม บ้านเมืองเขาก็เดินอยู่เลยเนาะ รถไปทั้งล่องทั้งล่องทั้งล่อง
Bare kjør litt rundt, så parkerer jeg etterpå.
อือฮึ อืม ขับรถดู ดูกันไปยาวๆเลยค่ะคลิปนี้ ทำให้พี่น้องได้ดูได้เห็นเนาะ กับบ้านเมืองเขาเป็นไง ตอนนี้ปู่ก็ยากขับรถมาถึงในตัวเมืองเก่าเมืองไอ้ Fredrikstad แล้วจ้ะ เพื่อไปดูอยู่ริมแม่น้ำว่า ระหว่าง แม่น้ำก็เป็น เมืองเก่ากับเมืองใหม่ของ Fredrikstad นี่จะบรรยากาศตอนนี้กำลังหาที่จอดรถมองลงไปนู่นตั้งบนเอ เป็นถ้ำๆนั่นคือที่ทะเลเป็นเอแม่น้ำเลยจ้ะแม่น้ำกันระหว่างเมืองใหม่กับเมืองเก่า Fredrikstad เนาะกันเนาะ จ้ะมาที่จอดก่อน วิวหมู่บ้านก็สวยงามเหมือน พระราชวังเลยเนาะจ้ะเนาะสวยเนาะจ้ะ จ้ะไปต่อไม่ได้ติดทะเลติดเอน้ำจ้ะเรือแดงๆนู่นวักนู่น จะเลี้ยวกลับจ้ะอืม
Vi kjører rundt bare for å bli kjent.
อือแกบอกขับรถดูแกได้รู้จักแกว่างี้ ก่อนที่จอดรถเดินดู คันเชิญละเดี๋ยวคันเชิญ
Nei, jeg skal tilbake og parkere når jeg er opp der.
เออเออ รถโทษจากกล้องสั่น Gamle by ikke sant du sa?
Ja, gamle byen.
Før mener den er før gamle byen ikke sant?
Ja.
เออ Men nå flytter ikke sant? เป็นตลาดเก่า ในตัวเมืองเก่า
Parkere her, da.
Se parkering nær har vi nettopp denne soi.
Ja, det
นี่ก็จอดรถไว้ตรงนี้จ้ะนี่พากันเดินไปดูทะเลข้างหน้า ตอนนี้ก็เดิน บ้านเมืองเขา สวยเนาะค่ะเนาะ ทางลงไปทะเลจ้ะ อาจจะสั่นหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดินกันสองเท่า ไปเลยไปเลยไปเลย สวยๆจ้ะ สวยเนาะไอ้ซุ่มๆมันนี่ ก็สวยเออ ไปแล้วปฏิขับรถมาได้ สวยๆแต่ลงไปดูไกลๆกันเนาะจันถ่ายอีกเนาะจันเนาะ พักนิดกันป๊าดเรือสวยมากจ้ะ ก็ถ่ายรูปจักไปก็น่า สวยงามโอ้สวยเนาะ สวยๆเลย โอ้สตูโบททลิตโบทอะไร ฮะ
Hva?
วินเกนโบทจ้ะเนี่ย
Den røde?
อือฮึ
Nei, ikke det er en slepebåt.
ข้าไปที่สลับ สะพานจ้ะที่ขายาครับ วิวสวยๆของ เมืองเก่าเมือง Fredrikstad บรรยากาศ น่าเที่ยวน่าออกมาพักผ่อน ประมาณนี้ เรือกระจอดทางหลังนี่ก็มีข้างหน้าก็มีเรือโชว์น้อยกันเนาะ นี่จ้ะเห็น บรรยากาศตอนนี้โอ้มืด เรือตามทางนี่ก็ยังมีจอดอยู่หลายเรือ นึกว่าเรือไม่ใช่โชว์เรือเขามาจอดไว้ยามนั้นก็เอาลงหรือเปล่า นี่จ้ะไปทางนู้น สวยๆมาฝากกันน้ำก็ไหลแรงแรงเลยจ้ะ ฝั่งตรงข้ามนี่คือเฟรดิกเมืองใหม่เด้อจากแม่เมียน้ำกันไว้เนาะจ้ะที่เดินขึ้นไปหารถไปดูทางอื่นต่อจ้ะ นี่ทางหน้าขากลับเนาะกัน ประมาณนี้ <laughs> อย่าเดินกลับ คนกูเดินออกข้างหน้าแหละแดดส่อง วิวสวยๆเอ้ยแดดส่องแดดส่อง อยู่ทางลอดไทยทำอุโมงค์ ลอดประตู เวียงประตูวังตูใช่ดูแดน <laughs> เรียกไอ้ก็ไม่ถูกหรอก สวยสวยพี่น้อง เป็นเมืองเก่าเมืองโบราณเมือง วังหลวงอะไรกันนี่เนาะกันเนาะ ยืนก็อุบนิดหน่อยจ้ะ
Ja, vi skal jo gå.
ตอนนี้ยาก็จะพาขึ้นมาดูตั้งนี้จ้ะ มองที่ลาลงไปแล้วที่นี่ยาก็จะขึ้นมาดูตั้งนี้ พาพี่น้องดูนี่อู้พื้นใหญ่ พื้นใหญ่พื้นใหญ่ นี่ยาพาขึ้นมาข้างบนเด้อค่ะเด้อ ดูข้างบนนี่ประตูซุ้มประตู โอ้เรือวิ่ง เรือข้ามฟากเปล่า วิ่งอยู่นี่จ้ะ พวกยาเดินลงมาตอนนั้น จอดรถข้างบนนี่แล้วก็เดินลงมา นี่ประมาณนี้ ต้นไม้นี่ก็ ใบร่วงหมดแหละ ยืนต้นรับ พอถึงหนาร้อน พอถึงไอ้เปลี่ยนไป ไปหนาว ฤดูแล้งเนื้ออะไรไปว่ามันก็จะพลิกยืนออกพลิกใบขึ้นแล้วก็จะตื่นขึ้นจากนอนจ้ะ นี่ประมาณนี้ ดูสวยๆที่ย่ายืนอยู่นี่คือ Fredrikstad เมืองเก่าเด้อจ้ะไอ้ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำนั่นไปเป็น Fredrik เมืองปัจจุบันจ้าสวยๆนี่ครั้งแรกก็บอกก่อนเด้อจ้าย่าครั้งแรกที่มาเมืองนี้ แต่ก่อนเห็นแต่เขาว่า ตลาดเก่าตลาดอะไร เมืองเก่าเมืองแก่ ก็เลยไม่เข้าใจคิดว่าจะชื่อจะ นั่นเฉยๆที่ไหนมันเป็นไอ้ ที่ว่าแต่ก่อนตลาดอยู่นี่อะไรประมาณน่ะเนาะ ทีนี้ตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่ทางอีกฝั่ง สะพานนู่นอีก ย้ายไปอยู่ฝั่งนู่นก็เลย ตอนครั้งแรกที่ย่าถ่ายทำคลิปให้ก็ยิ่ง แถวนั้นแหละค่ะอยู่ฝั่งนั้น ตอนนี้พวกย่าขามสะพานมานี่สะพาน พวกย่าขามมานี่สะพานจ้ะได้เห็นไหม ทุกคนได้เห็นไหมคะ ประมาณนี้ แล้วจะไอ้นี่ ย่าก็ปูปูก็เดิน ผ่านพื้นใหญ่นี่ย่าก็อยู่ตรงนี้ มาดูกันนะคะเนาะ ไปเดินดูกันต่อเรื่อยๆจ้ะ อืม ย่าจะพาชมเมืองแล้วจ้ะเด้อเมืองเก่า เมือง Fredrikstad เสียง เขาซ่อมเรืออะไรหน่อยจ้ะ สวยไปอีกแบบนะคะเนาะ Fredrikstad นี่อยู่ทางนอร์เวย์ไม่ไกลจากออสโลเลยจ้ะ ที่ใต้ก็ไม่สุดที่เหนือก็ไม่ใช่ไม่ใช่เหนือหรอกที่ใต้ก็ไม่สุดใต้จ้ะอยู่ชายแดน ไม่ติดไม่ไกลสวีเดนครับรถไปซื้อของชายแดนสวีเดนก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงไปชโลไปออสโลก็ชั่วโมงหนึ่ง แท่งอันนั้นนี่แท่งน้ำไม่แท่งไหลเนาะค่ะเนาะ เรือก็จอดเต็มเลย ไปดูกันต่อไปต่ออีกจ้ะเออก่อนจะไปให้ดูต้นไม้ต้นนี้จ้ะพี่น้อง ใหญ่สูงเลย ไปสุดนู่น จ้ะก็ยืนรับอยู่นู่น มาดูโคนก็น่าจะเนาะ อืม ใหญ่คักไหม ใหญ่คักไหมจ้ะ สมชื่อเมืองเก่าแก่เนาะค่ะเนาะ แต่ยาที่ให้ย่าดูตัวย่า จ้ะเปรียบเทียบกับต้นไม้ อือหือ ใหญ่คักไหมจ้ะ ยายยังไงดูต้นก็ ไปนู่น จะยายอยู่ข้างล่างนี่ ดูเงาก็จะ โอ้สวย ไปอีกแบบนึงเลยจ้ะ ต้นไม้มันจะใหญ่จังผมเป็นชื่อเมืองเก่าตั้งหลังยานี่อีก เยอะแยะมีแต่ต้นไม้ก็เก่าเฒ่าแก่คุณ อืมคักนะจ๊ะเนาะ ตั้งหนายากมีอีกเยอะแยะให้ดูทั้งด้านไปกลับกล้องกันจ้ะ นี่ ค่อยๆเรื่อย อันไว้หลายได้พี่น้องที่เวียนนาเนาะค่ะเนาะ ซ่อนกันมี จ้ะ อย่าให้ดู ปึ้ง นี่จะต้นไม้ที่ใหญ่ๆนี่เวลาก็ลวงกับเต็มอยู่นี่ มาเกินถนนก็กะจิตักจิเกตเอาออกนะว่าทาง สวย ที่ประมาณนี้ ตอนนี้ต้นแดดนี่เห็นไหม มันร่วงแล้วมันก็เต็มพื้นเขาก็มาทำความสะอาดเก็บกวาด นี่จ้ะป้ายก็ ประมาณนี้ ไปตอนนี้ยาก็เดินไปหารถแล้วคุณปู่ไปรออยู่รถแล้วจ้ะหนาวหูด้วยจ้ะมันยาเป็นคนไม่แข็งแรงก็ใส่เสื้อคลุมไว้ก่อนแล้วเนาะค่ะเนาะ โอเคจ้ะ ไปเจอกันที่รถ